สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งเดือนสกาวนะครับเนาะ พาเดือนสกาวมาซื้อ ลอตเตอรี่ครับแสดงว่าเหมาแผงซื้อตัวเดียว4,000กว่านี่แหละครับลอตเตอรี่ มาถามเพิ่นเบิ่งครับว่าเพิ่นได้ตัวเลขมาจากไสครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้อยู่นะเด้เนาะ ท้องฟ้ามันก็ โล่งโปร่งใสอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้ ฝนก็เริ่มคลายออกไปแล้ว
ตามเพิ่นไปว่ามันไปซื้อตัวใด
ตามไปเบิ่งนำกันครับผม
อ๋อ เอาละบอกค่ะ
เอาละครับผม
24กับ23กับ69 69บ่มี69เบิด เดทเลยสุดมา4ใบ นี่ก็เหมามาอยู่ 4,000 บาทนะฮะลอตเตอรี่ มี24กับ23กับ69เลขอาจารย์สว่างเพิ่นว่าถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่นก็เลยไปจัดงวดที่แล้วก็ได้ซื้อนำเพิ่นอยู่50เนาะเพิ่นไปออกบน แต่ว่านี่เขาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่ามันเงินมันสิมาล้างเพิ่นว่า แต่ว่าก็ทันได้ซื้อไอ้นั่นอยู่แต่ว่าก็อุดหนุนรัฐบาลเพิ่นนั่นล่ะลอตเตอรี่เนาะก็เป็นแนวทาง ว่ากันใจซื้อเด้อนี่เด้อเลขบ่ได้มีเลขมากเลยแต่ว่าเพิ่นให้ถูกมา2งวดแล้ว เพิ่นให้ถูกมา2งวดแต่ว่าเลขอันอื่นๆน่ะก็สิเป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับเลขที่มาอยู่ที่เฮานี่ก็จะเป็นตัวจริง แต่ว่าไอ้เลข3ตัวนี่ก็รอเบิ่งก่อนเด้อวันที่15นะคะส่วนเลข2ตัวนี่ก็ฝากไปตัดไว้ซะก่อนก่อนที่ลอตเตอรี่เขาจะเบิดแผงเพราะว่า เดือนสกาวก็สิเอาพอแล้วล่ะเพราะว่าเบิดหลายแล้ว 4,000 คน นะฮะงวดนี้ก็ขอท่านผู้ชมทั้งบ้านถูกหวยไปนำกัน มีความคิดว่าจังไดสายฟ้าว่า
ผมก็ว่าเลขเพิ่นให้มา23นี่ มันก็จะเป็นเลขมากเพิ่น23นี่เฮาซื้อมาถือทางแล้วล่ะ
ค่ะ เม็ดเดียวเนาะ
24นั่น
ค่ะ
ผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็เปลี่ยนไปทุกครั้ง
ค่ะ ตามที่เพิ่นก็ให้เฮาถูก2งวดน่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นให้เฮาถูกตั้งแต่50แล้วก็57เนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ได้หลุดบ่ได้พลาดแต่ว่ามันก็ขึ้นบนแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มั่นใจว่าล่าง แต่เพิ่นก็ให้มามันก็เลขใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
งวดนี้มันก็เลยเล่ากันขึ้นไว้แต่ว่าก็ที่นี่ที่เดียว แต่ว่าก็มั่นใจนำเราว่าถามเขามั่นใจนำเราว่าก็ ห่วยเนาะ เฮาความเสี่ยงโชคเฮาก็ ไอ้อิหยังใส่ฟ้า ให้ความเฮาเสี่ยงโชคนี่เนาะ ว่าจะไปดันเถาะ ไอ้ความเฮาเสี่ยงสูงเฮาก็ถามว่ามั่นใจบ่ไอ้ความมั่นใจมันมั่นใจอยู่แล้วแต่ว่า เฮาบ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
แม่นครับ
คือแบบ ถามว่ามั่นใจบ่เพิ่นก็คนออกเลขเองบ่อันนี้เฮาก็
เพิ่นแฮงว่าล้านเปอร์เซ็นต์บ่ตัว
เนาะเฮาก็อด
เพิ่นซื้อตัวละ40,000พุ่น
เฮาก็อดซื้อบ่ได้บาดนี้เฮาอด
เพิ่นยังซื้อตัวละ40,000เนาะครับ
แล้วเฮาอดซื้อบ่ได้เด้เฮาคนนักเสี่ยงโชคนักการพนันเนาะไปทำคลิปจังซี่ล่ะไปทำคลิปก็เพื่อหาเป็นตัวเลขเป็นแนวทาง นั่นล่ะ
เอาฝากให้ท่านผู้ชมบ่เนี่ยนี่
อ๋อ
มีโชคมีลาภเนี่ย
ตามที่สถิตินี่สายฟ้าว่าจังได๋ซั่น ตามที่เลขเพิ่นเนี่ย
มันก็
มันต้องเป็นตะเข้าเด้เนาะ
บ่แม่นแต่เข้าดอกแต่ว่า
57จังซี่แหม
เลขมัน ผัดเข้าของเพิ่น
เนาะ เพิ่นมีหยังดีวะ เพิ่นมีเลขดีบ่คือจังไดเพิ่นมีสูตรดีบ่ มีครูบาอาจารย์ดีบ่จังซี่แต่ว่าคันผู้ใดอาจจะบ่
อาจสิ
อาจจะ
เพิ่นก็บ่บอกเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันคันออกมานี่ในลักษณะจังซี่ไปเจอกันที่โคราช
เจอกันเลยครับงวดนี้
นัดแฟนคลับเนาะนัดแฟนคลับไปเจอกันที่โคราช ก็ไปซื้อครีมเฮาอยู่พุ่นเลยเดี๋ยวเฮาสิเอาครีมไปนำกระจับเงินกระจับทอง
นั่นล่ะ
เดี๋ยวเฮาไปเจอกันโคราชเดี๋ยวเดือนสกาวคันออกมาเดี๋ยวเฮาไปแจ้งกันที่แล้วไปจุดร่วมกันอยู่นั่นเพิ่นจะพาไปที่จะสร้าง บักใหญ่ ที่ไอ้ หลวงปู่สวงเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะสร้างกุฏิให้ อ้อยหั่นแต่ว่าเฮาไปเบิ่งซะก่อนว่ามันสิอยู่ตรงใดเนาะ
ครับผม
เฮาเลยไปเจอกันอยู่หั่นเอาขอให้ได้มีบุญมีโชคมีวาสนา กับ ขอเทพเทวดาของปู่สวงเพิ่นให้มาให้มันถูกเนาะตามตำนานแล้วปู่สวงเพิ่นก็แบบ ตัวเลขเพิ่นบ่ผิด
บ่เคยพลาด
บ่เคยพลาดอยู่แล้วแม่นบ่
เฮ็ดมาหลายแม่แล้วเฮ็ดมาหลายแม่แล้ว
สายฟ้า ค่ะเนาะ ก็เฮาก็ เชื่อนั่นล่ะเชื่อคันเฮาเชื่อเฮาคิดว่ามันถูกนี่เฮาต้องเชื่อคันเฮาเชื่อเพิ่นมันก็ได้อยู่เดะ ทุกอย่างเลยเนาะ
ความเชื่อมันต้องเชื่อก่อนจังศรัทธา
เนาะ เนาะ
บ่แม่นศรัทธาจังเชื่อ
จั่งใดก็นั่นล่ะ
ฝากให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะครับวันที่16กันยายนนี่เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับผม
เอารวยไปนำกันกับเลขอาจารย์โคราชเพิ่น
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ได้198
ค่ะค่ะค่ะ
198นั่นแหละใช่แหละ198นั่นแหละ
ค่ะ
ก็รอหลวงปู่ท่านจะบอกว่าเลข3ตัวจะดูท่านจะบอกตัวไหนถ้าบอกปั๊บเดี๋ยวจะโทรบอกเลย
ค่ะ
ใช่ประมาณที่15น่ะไม่14ก็15เพราะว่าอาจารย์ไปประชุมงานรายการครึ่งวันใช่ไหมน่าจะเป็น14 15 2วันเนี่ยได้ ต้องได้แน่นอนเลย3ตัวเนี่ยได้แน่
ค่ะค่ะ
พอถึงเวลาท่านจะบอกตามปกติท่านจะบอกล่วงหน้าเลยนี่ท่านไม่ยอมบอก
ค่ะค่ะกลัวมันดังมั้ง
ใช่กลัวดังกลัวจะไม่ได้ตังค์อ่ะเนี่ย
ค่ะ
ตัวไหนดังก็จะบอกเลยมันไม่ออกออกไม่ออกฉันก็รู้ต้องบอกเองอ่ะ
ค่ะ
เราจะได้เปรียบตรงนี้เดี๋ยวไงอาจารย์จะโทรบอกนะเดือนเด้อ
ค่ะค่ะ
ให้รวยๆเด้อ
จ้า
นี่มันฟังรวยๆรวยๆเด้อเดี๋ยวมีอะไรอาจารย์จะโทรบอกนะครับ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ เอาละบอกค่ะ
เอาละครับผม
24กับ23กับ69 69บ่มี69เบิด เลขสุดมา4ใบ นี่ก็เหมามาอยู่ 4,000 บาทนะฮะลอตเตอรี่ มี24กับ23กับ69เลขอาจารย์สว่างเพิ่นว่าถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่นว่าก็เลยไปจัดงวดที่แล้วก็ได้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่50เนาะมันเพิ่นไปออกบน แต่ว่านี่เขาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่ามันเงินมันสิมาล้างเพิ่นว่า แต่ว่าก็ท่านได้ซื้อไอ้นั่นอยู่แต่ว่าก็อุดหนุนรัฐบาลเพิ่นนั่นล่ะลอตเตอรี่เนาะก็เป็นแนวทาง ว่ากันใจซื้อเด้อนี่เด้อเลขบ่ได้มีเลขมากเลยแต่ว่าเพิ่นให้ถูกมา2งวดแล้ว เพิ่นให้ถูกมา2งวดแต่ว่าเลขอันอื่นๆน่ะก็สิเป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับเลขที่มาอยู่ที่เฮานี่ก็จะเป็นตัวจริง แต่ว่าไอ้เลข3ตัวนี่ก็รอเบิ่งก่อนเด้อวันที่15นะคะส่วนเลข2ตัวนี่ก็ฝากไปตัดไว้ซะก่อนก่อนที่ลอตเตอรี่เขาจะเบิดแผงเพราะว่า เดือนสกาวก็สิเอาพอแล้วล่ะเพราะว่าเบิดหลายแล้ว 4,000 คน นะฮะงวดนี้ก็ขอท่านผู้ชมทั้งบ้านถูกหวยไปนำกัน มีความคิดว่าจังไดสายฟ้าว่า
ผมก็ว่าเลขเพิ่นให้มา23นี่ มันก็จะเป็นเลขมากเพิ่น23นี่เฮาซื้อมาถือทางนั่นล่ะ
ค่ะ เม็ดเดียวเนาะ
24นั่น
ค่ะ
พี่บอกคนบอกขึ้นเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็เปลี่ยนไปทุกครั้ง
ค่ะ ตามที่เพิ่นก็ให้เฮาถูก2งวดแล้วเนาะ แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นให้เฮาถูกตั้งแต่50แล้วก็57เนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ได้หลุดบ่ได้พลาดแต่ว่ามันก็ขึ้นบนแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มั่นใจว่าล่าง แต่เพิ่นก็ให้มามันก็เลขใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
งวดนี้มันก็เลยเล่ากันขึ้นไว้แต่ว่าก็ที่นี่ที่เดียว แต่ว่าก็มั่นใจนำเราว่าถามความมั่นใจนำเราว่าก็ ห่วยเนาะ เฮาความเสี่ยงโชคเฮาก็ ไอ้อิหยังใส่ฟ้า ให้ความเฮาเสี่ยงโชคนี่เนาะ ว่าจะไปทันเถาะ ไอ้ความเฮาเสี่ยงโชคเฮาก็ถามว่ามั่นใจบ่ ไอ้ความมั่นใจนี่มันมั่นใจอยู่แล้วแต่ว่า เฮาบ่รู้ว่าสิเอาตัวไหนเนาะ
แม่นครับ
คือแบบ ถามว่ามั่นใจบ่เพิ่นก็คนออกเลขเองบ่อันนี้เฮาก็
เพิ่นแฮงว่าล้านเปอร์เซ็นต์บ่ตัว
เนาะเฮาก็อด
เพิ่นซื้อตัวละ40,000พุ่น
เฮาก็อดซื้อบ่ได้บาดนี้เฮาอด
เพิ่นยังซื้อตัวละ40,000เนาะครับ
แล้วเฮาอดซื้อบ่ได้เด้เฮาคนนักเสี่ยงโชคนักการพนันเนาะไปทำคลิปจังซี่ล่ะไปทำคลิปก็เพื่อหาเป็นตัวเลขเป็นแนวทาง นั่นล่ะ
เอาฝากให้ท่านผู้ชมบ่เนี่ยนี่
อ๋อ
มีโชคมีลาภเนี่ย
ตามที่สถิตินี่สายฟ้าว่าอย่างไรสั่น ตามที่เลขเพิ่นเนี่ย
มันก็
มันต้องเป็นตะเขาเด้เนาะ
บ่แม่นแต่เขาดอก แต่ว่า
57จังซี่ไหม
เลขมัน ผัดเขาของเพิ่น
เนาะ เพิ่นมีหยังดีวะ เพิ่นมีเลขดีบ่เฮ้ยจังไดเพิ่นมีสูตรดีบ่ มีครูบาอาจารย์ดีบ่จังซี่แต่ว่าคันผู้ใดอาจจะบ่
อาจสิ
อาจจะ
เพิ่นก็บ่บอกเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันคันออกมานี่ในลักษณะจังซี่ไปเจอกันที่โคราช
เจอกันเลยครับงวดนี้
นัดแฟนคลับเนาะนัดแฟนคลับไปเจอกันที่โคราช ก็ไปซื้อครีมเฮาอยู่พุ่นเลยเดี๋ยวเฮาสิเอาครีมไปนำกระจับเงินกระจับทอง
นั่นล่ะ
เดี๋ยวเฮาไปเจอกันโคราชเดี๋ยวเดือนสกาวคันออกมาเดี๋ยวเฮาไปแจ้งกันที่แล้วไปจุดร่วมกันอยู่นั่นเพิ่นจะพาไปที่จะสร้าง บักใหญ่ ที่ไอ้ หลวงปู่สวงเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะสร้างกุฏิให้ อ้อยหั่นแต่ว่าเฮาไปเบิ่งซะก่อนว่ามันสิอยู่ตรงใดเนาะ
ครับผม
เฮาเลยไปเจอกันอยู่หั่นเอาขอให้ได้มีบุญมีโชคมีวาสนา กับ ขอเทพเทวดาของปู่สวงเพิ่นให้มาให้มันถูกเนาะตามตำนานแล้วปู่สวงเพิ่นก็แบบ ตัวเลขเพิ่นบ่ผิด
บ่เคยพลาด
บ่เคยพลาดอยู่แล้วแม่นบ่
เฮ็ดมาหลายแม่แล้วเฮ็ดมาหลายแม่แล้ว
สายฟ้า ค่ะเนาะ ก็เฮาก็ เชื่อนั่นล่ะเชื่อคันเฮาเชื่อเฮาคิดว่ามันถูกนี่เฮาต้องเชื่อคันเฮาเชื่อเพิ่นมันก็ได้อยู่เดะ ทุกอย่างเลยเนาะ
ความเชื่อมันต้องเชื่อก่อนจึงศรัทธา
เนาะ เนาะ
บ่แม่นศรัทธาจึงเชื่อ
จั่งใดก็นั่นล่ะ
เอาให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะครับวันที่16กันยายนนี้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับผม
เอารวยไปนำกันกับเลขอาจารย์โคราชเพิ่น
ครับขอบคุณครับ